สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโต้วันนี้อยู่กับ ช่องทางแฟนเพจโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีแล้วครับ วันนี้เราจะมาฟังเสียงสัมภาษณ์จาก น้องโต้ที่ดูรีวิวคลิปคันนี้จาก ช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจเราน้องโต้มาจากจังหวัดไหนครับ
ครับมาจากระยองครับผมแต่เป็นคนขอนแก่นครับ
มาจากระยองครับขอนแก่นเป็นไงบ้าง น้องโต้ยื่นเอกสารผ่านไลน์พี่เลยรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหรู้สึกตอนแรกก็ตกใจมากครับพี่ทำไมมันรู้สึกว่ามันง่ายขนาดนี้แต่ว่า โอเคเลยครับผมเอกสารเดินเร็วมากครับผม
ครับ คือเราคุยกันแค่ทางไลน์นะครับเอกสารก็ส่งแค่ทางไลน์นะครับผมบอกน้องโต้งว่า
ครับผม
น้องโต้งเก็บเอกสารตัวจริงไว้เลยนะครับวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างมารับรถคันนี้
ก็พอใจมากเลยครับพี่สวยมากครับผม
ครับ
ตามสภาพที่ดูใน YouTube เลยครับ
ครับอยากฝากน้องโต้นะครับ แนะนำลูกค้าทางบ้านที่ดูช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจโตโยต้าชัวร์ให้หน่อยว่า ซื้อรถที่นี่เป็นยังไงบ้างบริการแล้วก็ความประทับใจครับผม
ครับสำหรับผมนะครับการซื้อจากศูนย์โตโยต้าชัวร์อุบลนะครับก็เป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็ พูดคุยสื่อสารกันได้ตลอดนะครับผมตรวจสอบสภาพได้ทุกอย่างนะครับผม
ครับ
ครับผมติดต่อจากเซลล์เลยครับผม
ได้ครับ ก็ฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจโตโยต้าชัวร์ไปด้วยนะครับลูกค้าถ้าสนใจหรือไม่เข้าใจเรื่องรายละเอียดก็โทรหาไผ่ตามมือโทรข้างล่างนี้ได้นะครับ สำหรับโอกาสหน้ามีอะไร คันไหนดีๆนะครับจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับอย่าลืมฝาก ช่วงสงกรานต์นะครับของเราทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะไม่มีวันหยุดนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับมีรถให้เลือกได้มากกว่า 400 คันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกล่าวว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ